พี่น้องเอ้ย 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 ขอกราบคารวะหัวใจพี่น้องคนไทยทั้งชาติที่มารวมที่นี่ตากแดดตากฝน ตากลมอยู่ที่นี่เพื่อชาติบ้านเมืองครับพี่น้อง ต้องกราบหัวใจจริงๆพี่น้อง วันนี้ถือเป็นการเปิดสภาประชาชนเราไม่ได้มาชุมนุมในลักษณะการเมืองเรื่องของนักการเมืองแต่เรามาปกป้องผืนแผ่นดินไทยใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ ตั้งแต่ไล่ทักษิณไป จนมาถึงน้องสาวและมาตอนนี้มาถึงเวลาของลูกสาวก็พวกเราหน้าเดิมๆใช่ไหมครับพี่น้อง เขาบอกพวกนี้หน้าเดิมๆวันนี้มาก็เป็นแสน อายุ ตอนนี้หน้าเวทีเป็นแสนพวกหน้าเดิมๆครับพี่น้อง พี่น้องอยู่บนสกายวอล์กอีกมากมาย วันนี้ครับพี่น้อง กว่าจะมาถึงวันที่2 สิงหาคมวันรวมพลังแผ่นดินปรากฏร่างปรากฏตัวเพื่อปกป้องอธิปไตยเราไม่ได้คิดมาบนพื้นฐานของอารมณ์ เรามีหลักการมีเหตุมีผลมีเป้าหมายรักษาชาติบ้านเมืองและแผ่นดินความสงบร่มเย็นเราไม่ได้บ้าสงครามเราไม่ต้องการความรุนแรงแต่เราเห็นว่าภัยพิบัติของบ้านเมือง บรรดานักการเมือง500ในสภาและสว200เอาบ้านเมืองไม่อยู่ครับพี่น้อง เราจึงต้องเปิดสภาประชาชน ในหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อำนาจ ความเป็นเจ้าของประเทศคือประชาชนอย่างพวกเราใช่ไหมครับพี่น้อง ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อำนาจเป็นของประชาชน เราใช้อำนาจทางตรงและทางอ้อมเพื่อมุ่งหมายให้ชาติบ้านเมือง สงบร่มเย็นและมั่นคงและก็ยั่งยืนมั่นคง ประชาชนอยู่กินสบายอยู่ในบ้านเมืองสงบ หลักการที่เราปกครองบ้านเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพี่น้องเราส่วนใหญ่เราใช้วิธีการทางอ้อม มอบหมายเลือกตั้งลงบัตรหย่อนคะแนนให้กับนักการเมืองทุกระดับเพื่อให้เขาไปทำงานแทนพวกเรา แล้วที่สุดพวกเขาก็ทึกทักและก็ไม่ยอมบอกว่าอำนาจทางตรงของพี่น้องนั้นยังมีอยู่เรามีสิทธิ์ใช้อำนาจในการบริหารบ้านเมืองกำหนดทิศทางของประเทศครับนี่คือประชาธิปไตยทางตรงที่พี่น้องมากันวันนี้ครับพี่น้อง เราเปิดประชุมวิสามัญ เพื่อที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องว่า สถานการณ์บ้านเมือง ถ้าพี่น้องไม่ลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ใช้อำนาจทางตรง บ้านเมืองจะวุ่นวาย บ้านเมืองจะเสียอธิปไตย พี่น้องครับ วันนี้โลกล้อมเราไม่ใช่การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาต่อหน้าต่อตาเราเท่านั้น วันนี้เราเห็นปรากฏการณ์แล้วว่ามหาอำนาจเคลื่อนพลมาแทรกแซงกิจการภายในและพร้อม ที่จะสถาปนาอำนาจในภูมิภาคนี้ใช่หรือไม่ครับพี่น้องครับ ผมขอรายงานความเสียหายซึ่งต้องตามหาผู้รับผิดชอบหลังจากที่เขาสงบการหยุดยิงไม่มีการพูดถึงความเสียหายของประเทศไทยภายใต้ชีวิตของประชาชนและชีวิตของทหาร พี่น้องครับ ข้อสรุปเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ประชาชนคนไทยเสียชีวิตไป 14 รายบาดเจ็บ 38 สาหัส 12 ทหารเสียชีวิต 15 บาดเจ็บ 192 ผลกระทบ 7 จังหวัดมีผู้คนในประเทศไทย 7 จังหวัด 800,000 คนต้องได้รับความเดือดร้อน อพยพ 180,000 คน ถามว่า ความรับผิดชอบต่อความเสียหายนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบครับพี่น้อง การเจรจา ที่มาเลเซีย หยุดยิงไม่มีการพูดถึง ในส่วนของความเสียหายนี้ การเจรจาในวันที่ 4 วันที่ 7 JBC GBC ที่จะมีขึ้น เราเยื่อนตัวไป และกัมพูชาต้องการที่จะให้อเมริกาและจีนเข้ามาร่วมในการเจรจาด้วยทั้งที่ตกลงกันไว้ว่า จะคุยกันแค่2ประเทศเพราะมันเรื่องของการปะทะกันและการเสียผลประโยชน์นั้นจะมีแค่2ประเทศต้องคุยกัน กัมพูชามี เอาสหรัฐอเมริกาและจีนเข้ามาในวงเพื่อ เพื่ออะไรครับคำถาม แล้วตัวแทนไทย จะยอมเช่นนั้นหรือครับพี่น้อง สถานการณ์ใหม่ ที่เราต้องเผชิญภายใต้ผู้บริหารประเทศที่เราเคยให้ออกไปตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีที่ชื่ออุ๊งอิ๊งต้องออกไป ถ้ารัฐบาลชุดที่นี้ถ้าออกไปโดยอุ๊งอิ๊งตั้งแต่วันที่ 28 เหตุการณ์นี้เราจะเป็นเช่นนี้หรือไม่ครับพี่น้อง นี่คือสถานการณ์ที่นักการเมืองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว เอาตัวรอดเพื่อจะไปต่อเรื่องของอำนาจ ในนามของประชาชนต้องรู้ว่าสถานการณ์ณเวลานี้โลกมันล้อมเรา การล่าอาณานิคมยุคใหม่ การล่าระบบล่าอาณานิคมยุคใหม่เขาไม่ได้ใช้อาวุธมาห้ำหันกัน ล่าสุด 19% ที่ทำข่มขู่แล้วนักการเมืองเคลมว่า อเมริกาลดภาษีให้เรา 19% แล้วมันก็ดีใจว่านี่คือผลงานของอุ๊งอิ๊งและรัฐบาลพ่อของมันคือทักษิณใช่ไหมครับพี่น้อง แต่คนไทยต้องรู้ ว่าไอ้ 19% นั้น มันมาด้วยเลือดและชีวิตของประชาชนและทหารไทยครับพี่น้อง มันเป็นข้อตกลงที่ทรัมป์สหรัฐอเมริกาบังคับเราบนพื้นฐานของละเมิดหลักการอธิปไตยแห่งดินแดนครับพี่น้อง เรา ได้สูญเสีย เอกราช ในทางพฤตินัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนไทยรู้ตัวหรือยัง พวกเรารู้ตัวหรือยังว่าเราได้ถูก ผู้คนที่ไม่เคยรักเราเคยเป็นมิตรกับเราแต่พวกเขาใช่มิตรเราหรือไม่ วันนี้ รัฐบาลชุดนี้ ไม่สามารถไปต่อได้และ สิ้นสภาพของการเป็นรัฐบาลในฐานะที่เป็นรัฐบาลมือเปื้อนเลือดครับพี่น้องครับ ผมเอาข้อมูลความเสียหาย ของพี่น้องประชาชนและทหารมาบอกกล่าวเล่าเรื่อง ก็ด้วยเหตุผลว่า ตั้งแต่สงบยิงมาจนถึงเวลานี้ ข้อมูลนี้ ไม่มีใครเผยแพร่บอกกล่าวและถามถึงว่า ชีวิตของทหาร ความบาดเจ็บของทหาร ชีวิตของประชาชนความบาดเจ็บของประชาชน ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนล่าสุดที่กระทรวงสาธารณสุข ได้มีการสำรวจผู้อพยพในค่ายอพยพทั้งหมดแสนกว่าคนพี่น้องครับ พี่น้องเรา ฆ่าตัวตายในศูนย์อพยพไปแล้ว1คน พี่น้องเรา อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงอีก150กว่าคนในการที่จะมีความเครียดแล้วก็จะฆ่าตัวตายถามว่าสถานการณ์นี้ นักการเมืองมันรู้สึกรู้สาอะไรบ้างไหมครับพี่น้อง ไหนล่ะครับ การเจรจาหยุดยิงแล้วบ้านเมืองจะสงบแล้วทุกคนจะกลับบ้านได้ วันนี้มันไม่ใช่ใช่ไหมครับพี่น้อง ทหารไทย ล่าสุด ที่มีข่าวเรื่องของปราสาทตาควาย พื้นที่ที่ทหารยึดมาไม่ได้ 100% บอกกล่าวก็เราชัด 11 จุดที่ยึดคืนมาได้มีที่พื้นที่ปราสาทตาควายเท่านั้น ที่จัดการไม่ได้เบ็ดเสร็จเพราะว่าเวลาไม่พอครับพี่น้อง ถามว่าเวลาไม่พอ มันคือคืนไหน มันคือคืนวันที่ 28 ที่นักการเมืองเรา ไปเจรจาที่มาเลเซียแล้วสุดท้ายมัน บอกว่าให้หยุดยิงกันเที่ยงคืน เวลาของการสู้รบในพื้นที่ขณะนั้นเรากำลังไล่ลุกเอาพื้นที่เราคืน แต่นักการเมืองเรา ซึ่งเป็นผู้ที่สมรู้ร่วมคิดกับฝั่งกัมพูชา ตกลงโดยตัวของผู้จัดการบริษัทชินคอปคือไอ้ภูมิตำ ตกลงโดยคำสั่งใครครับพี่น้อง มันถือคำสั่งใคร แล้วตอนไปบอกว่าเอาข้อเสนอของทหารเรา7ข้อไปคุยด้วยแล้วไหนล่ะครับข้อตกลงมันมา3ข้อหยุดยิงแล้วเจรจากันไม่ให้เคลื่อนทัพ2 3มาเรื่องของการตกลงจะถาวรอย่างไรในการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งสองฝ่ายคุยกัน พี่น้องครับ รัฐบาลภายใต้การนำของแพทองธารชินวัตรโดยการนำของพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำมีพรรคร่วมรัฐบาลอีกกี่พรรคก็นึกเอา รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลนอมินีเป็นรัฐบาลสมคบคิดกับสมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชาครับพี่น้อง พี่น้องรู้เรื่องแล้ว สถานการณ์มันแปรผันไปไกลเหลือเกิน วันนี้ ตั้งแต่การหยุดยิงมาจนถึงปัจจุบัน ฝั่งกัมพูชาไม่ได้อยู่ในการเคลื่อนไหวไม่ได้หยุด เขาจัดกระบวนทัพของเราเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้า กับรัฐบาลไทยกับทหารไทยกันใหม่ สถานการณ์พี่น้อง มันไปไกล จนเราต้องบอกว่า ถ้าเราปล่อยให้รัฐบาลภายใต้การนำของแพทองธารชินวัตรที่มีตัวแทนที่รักษาการคือภูมิธรรมแต่พ่อที่ชื่อทักษิณชินวัตรกุมบังเหียนอยู่ณเวลานี้ ประเทศชาติไม่ปลอดภัยเราเสียอธิปไตยทั้งดินแดนและอธิปไตยทางเศรษฐกิจอย่างแน่นอน หยุดยั้งความเสียหาย รักษาแผ่นดิน มีทางเดียวครับพี่น้อง วันนี้ ตามเรื่องที่เสนอไว้ องค์เอง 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 ทักษิณ ทักษิณ จัดการสองปัญหานี้แล้วเริ่มต้นประเทศใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ